นะครับเดี๋ยวเราไปก้นใส่เดือนนะครับ ไปใส่เบ็ดนะครับ ก็คือเขาเปลี่ยน วิธีใหม่นะครับ สองตัวสองตัว โอ้ย ไหนนะครับ สามแล้ว ตอนนี้เขาก็กำลังปักเบ็ดนะครับมาเห็นสักกำลังปักเบ็ดไว้ นั่นนั่นถือแล้วถือแล้วถือแล้ว ช่อนเลยปลาคอครับ นี่ครับได้แล้วครับปลาช่อนนะครับแต่เดี๋ยวปลดกัดแน่น นี่ครับเกาะที่ปากออกแล้ว หนึ่งตัวครับ ถือแล้วถือแล้ว <laughs> ถือแล้วครับครับเป็นปลาน้อย อุ้ยอุ้ย หายครับหายโอ้เห็นอยู่เห็นอยู่ เกือบหาย ได้แล้วครับสองตัว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับช่องชุมชนคนพยัคฆ์ไทยบ้าน Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับเราก็จะพากันมาลงปลานะครับโดยการใส่มองนะครับ หรือตะข่ายดักปลานั่นเองนะครับภาษาบ้านเราใส่มองเนาะวันนี้ก็มากัน ที่สระของแอดมินครับก็คืออยู่ในสวน นะครับก็จะมาเบิ่งว่ามันจะได้ปลาอีหยังนะครับพาพี่น้องมาลองใส่ มองนะครับ เบิ่งมันจะได้บ่นะครับ ตอนนี้ก็มากันสามคนครับสำหรับทีมงานมื้อนี้นะครับก็จะมี มเหศักดิ์นะครับ หน้าหนองห้า ก็แอมมี่พวกซิ่งตากล้องนะครับผมแอมมี่อนบเหมือนเดิมครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเรามาลองหาปลากันลงน้ำมึงมื้อนี้บรรยากาศบ้านเฮาก็ หนาวครับ อากาศเย็นๆนะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนนี้กำลังปล่อยปลามัน อ่า หลายปีแล้วนะครับกับบ่เคยได้ลองลงมึงเสียแต่ละมื้อนี้เฮาก็มาลองลงมึงครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้เฮาจะได้ปลาอีหยังกันแน่ไป โอ้คานมันของ คานขึ้นเป็นจังซี่ ครับ ตอนนี้แอดมินก็ไปเอาหัวอาหารปลานะครับเดี๋ยวมาล่อลองเบิ่งนะครับก็คือสีบ้านหัวอาหารไว้พร้อมนะก็คือใส่มองแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาจะลงไปลงมาทางคน มาทางไหนมาเฮ นะครับเดี๋ยวไปไปเบิ่งแอดมินวันหัวอาหารรอมันครับ เข้าปาก อืม อ๋อมันคือมันคือไปทางสิ เออ แล้วครับพูดครับพูดตรงกลาง เออ แล้วห้องวานห้องอาหารแล้วเขาก็ลองถามเบิ่งนะครับ อ๋อสิถือบ่ อันนี้ก็ถือแล้วครับอ่าประมาณสองสามตัวช่วงกลางๆนะครับแอดมินกับเมื่อวานห้ามขังนี้ไว้ นะครับเดี๋ยวถ้าให้มัน อันนั้นถือแล้วครับไอ้ตะไคร้ดินๆแล้วเขาค่อยลงไปเอา นะครับถามเบิ่งครับจะได้ไปอย่างครับ แอดมินวันหัวอาหารจะสิมืดหรอ เดี๋ยวแอดมิน ถอดรองเท้าก่อนนะครับเตรียมลงเอาปลาแล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยวเขาเปลี่ยนแผนนะครับช่วงที่เวลาติดขาเขาก็จะไปหาขุดไส้เดือนนะครับมาใส่เบ็ดพร้อมนี้ครับเบ็ด นะครับเดี๋ยวเขาจะลองหาทั้งใส่เบ็ดบ้างครับนี่แอดมินก็ เตรียมเบ็ดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเขาไปขุดไส้เดือนกันครับไปช่วงที่ถาปลาติดมอง เขาจะไปก้นไส้เดือนนะครับไปใส่เบ็ดนะครับก็คือ เขาเปลี่ยน วิธีใหม่นะครับ ช่วงที่จะว่างทานนี่ เดี๋ยวเขาก็ไปก้นไส้เดือนนะครับไปใส่เบ็ดกันครับกำลังยาวไปกดใส่เดือนไปครับไปกดใส่เดือนกัน นี่ครับ จะเป็นง้อของแอดมินนะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับตอนนี้ก็คือปล่อยให้กินหญ้ากินหยังนะครับเขาเดี๋ยวเขาจะไปกดขี้เดือนทางนี้ตรงขามนะครับอันนี้ครับเห็นเห็นเบิ้งงัวบรรยากาศงัว เดือนออกมาที่หน้า สองตัวสองตัว เออ ใส่แล้วครับ สามแล้ว นั่นสาม สี่ตัว ได้ไส้เดือน
กลับแล้วครับตอนนี้เต็มแล้วเต็มกระแป๋งภาษาไทยก็ยังกระแป๋งแล้วมา
ต่างเมื่อนะครับตอนนี้เขาได้แล้วครับ พอใส่แล้วนะครับให้เขาไปใส่เบ็ดกันต่อนะครับ นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นงัวแม่บอกครับที่อยู่ในคอกของเขา นะครับ พวกที่เราเป็น
ที่ผมที่ที่ผมเสื้อ
แม่ลูกอ่อนเมื่ออย่างเขาก็ไว้พุ่นแล้วนะครับอันนี้เป็นแม่บอกนะครับก็คือพวกแม่ท้อง
ที่ที่ ที่
ทับเองทับเองครับ
ทับเอง
แอดมินเป็นคนทับเอง
ครับตอนนี้เขามาฮอดที่เก่าเวลาเดิมของเขาแล้วครับต่อไปเขาจะเป็นการใส่เบ็ดนะครับก็คือใส่ในสางเขาเก่านั่นแหละครับ อันนี้ไม่ให้ซักคือเบ็ดไปคนแล้วนะครับ ส่วนตะข่ายดักปลาคือมองของเขาก็ยังอยู่ที่เก่านะครับเดี๋ยวเขาเขาค่อยจังลงยามนะครับหรือลง เบิ่งว่ามันติดติดหรือบ่ติดนะครับช่วงนี้คือช่วงที่ถ่ายเวลาเขาจะไปใส่เบ็ดกันครับไปครับไปฮอดพุ่นแล้ว
Three, two, one.
ครับตอนนี้เขาก็กำลังปักเบ็ดนะครับมเหสักกำลังปักเบ็ดให้นะครับ เอาใส่เหยื่อไส้เดือนนะครับเป็นเหยื่อล่อ ครับสองหลังนะครับวันนี้ให้ใส่ทั้งหมดสิบหลังนะครับจะได้ปลาอย่างเนี้ย เดี๋ยวให้มีหาความยางก่อน สุดแม่ง ไม่ใช่บ่ เอาไว้ เปียกเลย
บ่เป็นหยังครับ สู้ต่อไป
ได้แล้วครับหลังที่สามนะครับกำลังยางไปเรื่อยๆนะครับก็คือหกแน่ครับขอบตาจะสั้นแน่นะครับ ใส่โดนมัน ก็ข้าวเดียว สวบข้าวเดียวอันนั้นใส่เงี้ย ใส่ข้าวเดียวสวบข้าวเดียวสวบเพิ่มหลอมอ่ะ ใส่คนนี้สวบไปซื้อว่าครับ เอาของ อะไรบ้าง ตอนนี้เขากับปักเบ็ดทั้งเรียบร้อยแล้วครับมันนี้เขาใส่เบ็ดรอบสามนี่สิบ สิบคันนะครับสิบคันนะครับเดี๋ยวเขาจะมาถ่ายให้ปลามันกินนะครับแล้วเขาจะมาใส่เวลานิดนึงครับ แล้วก็เขาจะมาลง ยามตะไคร่ดักปลายามมองของเขาแล้วก็ มายามมึงเบ็ดของเขานะคือมันรอเวลาจะพักนะครับ นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เขาถ่ายให้เขาเนาะ ช่วงนี้ก็รออยู่ครับ ถ้าเราถือปลา มันถือปลาไหลมันถือแต่ช่วงใกล้ๆ ก็เลยพากันนั่งรอ รอเวลาให้มันขึ้นมากินหัวอาหารก่อนนะครับ โอ้โหสิได้ปลาอย่างไรคือกันมื้อนี้ แอดมินกับปล่อยปลาปลานิลนะครับ จะเป็นปลานิลขายปลาทับทิม นะครับที่ปล่อยไว้ ก็ลองเบิ่งครับว่ามันสิโตใหญ่ปานใด นะครับ นั่นนั่นถือแล้วถือแล้วถือแล้ว ปลาช่อนเอ้ยปลาคอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นกัน ได้แล้วครับหนึ่งตัวนะครับปลาช่อน กำลังงามครับ นี่ครับได้แล้วครับปลาช่อนนะครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวปลด กัดแน่น โอ้ยออกแล้วก็บอก เออ นี่ครับมันเกาะถือปากออกแล้ว ครับอันนี้เอาใส่ถุงก่อน หนึ่งตัวครับ ถือเบ็ดเฮาเดี๋ยวนะครับมีมัดก่อน โอ้ถือแล้ว อันนี้ นะครับตอนนี้เรากำลังเก็บกู้นะครับมองนะครับหรือตะข่ายดักปลาของเขาขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็คือได้แล้ว ปลานิลนั่นกับปลานิลครับ ได้แล้วครับปลานี่ครับก็คือปลาที่เขาได้มื้อนี้ นี่แต่ปลานิลนะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาเอามองขึ้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะไป เบิ่งเบ็ดของเขาต่อครับไปครับเดี๋ยวเขาไปแกะปลากัน ถือแล้วถือแล้ว ถือแล้วครับครับเป็นปลา นิลน้อย เนี่ยกำลังสด นะครับตัวที่สองนะครับปลานิลน้อย ไอ้มิ่งขึ้นก่อน นี่ครับได้ปลาเป็นปลานิลนะเดี๋ยวให้พวกนี้ตักใส่ ครับเดี๋ยวเขาเอาปลาใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวมันตาย ตัวเล็กๆนะครับ อุ้ยอุ้ย หายครับหายโอ้เห็นอยู่เห็นอยู่ เกือบหาย ไปแล้วครับสองตัว เอาไปก่อน ครับ
จับเขาไปหาหมู่
ตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นมาครับ แอดมินกูคายเมื่อกี้แล้วเขาคายมันพันกันครับเดี๋ยว บริษัทก็แอมมีพวงซิ่งนะครับกำลังปล่อยคายออกมาอีกนะครับ เพื่อที่จะ ไปเก็บคายใหม่นะครับคือมันพันกันหมดแล้วครับ นี่ครับนี่เป็นปลาที่เขาใส่มองได้ครับเป็นปลานิลทั้งหมดเลยครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ อันผลงานการใส่มองของเขานะครับกับใส่เบ็ดนะครับเขาเพิ่งยามเบ็ดได้รอบเดียวนะครับ ก็ได้เป็นปลาช่อนนะครับปลาคอ น้อยแล้วก็เป็นปลานิลหน่อยนะครับ ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ ก็ โอเคครับพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวจะ ไปเฮ็ดกินต่อไปนะครับ นี่ครับก็ได้สำนีละผลงานเท่ามื้อนี้นะครับแล้ว อี พี นี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันใส่เบ็ด แล้วก็ใส่มองนะครับ แล้วก็ได้ทำนี่ละบ่ค่อยว่าปานใด <laughs> ครับผมแล้วก็เอาไปแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่องชุมชนคนพยัคฆ์ไทบ้าน Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ